ค่ะวันนี้พบกันกับวันนี้แล้วก็วันนี้ก็จะมาทำละครสั้นกับซีรีส์น้องสาวแสนดีกลางเย่ไปดูกันเลย ไปขอพี่แวงเล่นเกมดีกว่า พี่ น้องขอเข้าไปได้ไหม ได้สิครับ เข้าไปเลย ขอบคุณค่ะ พี่แวงทำอะไรอยู่คะ พี่เล่นเกมอยู่ครับ น้องขอเล่นได้ไหม ได้สิ เล่นเลย ถ้านั้นพี่ดูการ์ตูนก็แล้วกันนะ โอเคค่ะ พี่แวงครับ น้องอยากเล่นเกมอะไรก็เล่นเลยนะ ค่ะ เฮ้ย เกมนี้โคตรสนุกเลยเกมมินิมอล น้องพูดเพราะขนาดนี้พี่ให้เล่นอยู่แล้วแหละ ขอบคุณค่ะพี่ ครับ น้องหิวไหม หิวค่ะ ได้ เดี๋ยวพี่จะไปหาอะไรให้น้อง ขอบคุณค่ะพี่ครับ ไปไปหาอะไรให้น้องกิน หรือซื้อขนมให้น้องหรือไปซื้อขนมให้น้องดี ที่ข้างร้าน ห้างสรรพสินค้าก็ได้ เออ พูดผิดตลอดเลยเรา ห้างสรรพสินค้านะ โอ๊ยถูกแล้ว แม่ครับ จ้าลูก ผมขอเงินไปซื้อขนมให้น้องได้ไหมครับ ได้สิลูกอ่ะ ขอบคุณครับแม่ จ้า อย่าจิกแม่สิลูก ผมขอโทษครับแม่ ไม่เป็นไรจ้า ไปซื้อขนมดีกว่า ซื้อขนมให้น้องดีกว่า ไปดีกว่า ระวังรถด้วย เรายังเด็กอยู่ ดูทางก่อน รถมานี่นะใกล้ถึงห้างแล้ว เกือบไปแล้วเรา ค่ะใช่ค่ะ จะซื้ออะไรก็เลือกเลยเลยนะจ๊ะ ถ้าถ้าอยากได้อะไรถ้า หาอะไรไม่เจอก็บอกได้เลยนะจ๊ะ เอาขนมนี้ให้น้องดีกว่า น้องอาจจะชอบนะ เอาป๊อกกี้น้องด้วยดีกว่า เอาช็อกโกแลตสามชิ้นให้น้องด้วย ช็อกโกแลตซื้อนมมาให้น้องตั้ง สี่ กล่องก็แล้วกัน นมอยู่ไหนนะ เอ้ย อยู่นี่เอง หยิบดีกว่า ปุ๊บ หยิบเสร็จแล้วซื้อไอติมให้น้องด้วยดีกว่า ไอติมของน้องต้องเอาสตรอเบอรี่สิ โอเค ของ ฉันน่ะเหรอ ต้องชาเขียว เอาขนมพวกเอา อันไหนอีกนะ อ่ะ ข้าวปั้นก็แล้วกัน โอเคพอแล้ว หรือแซนด์วิชเพิ่มดีกว่า แซนด์วิชกับเค้กเผื่อซื้อ ซื้อ เผื่อซื้อ เมื่อตอนน้องหิว ซื้อแซนด์วิช ซื้อเค้ก โอเคเสร็จแล้ว ไปจ่ายตังค์พี่เขาดีกว่า พี่ครับทั้งหมดเท่าไหร่คะ ทั้งหมด สี่สิบบาทจ้า นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะ ถุง อุ้ยเงินหมดแล้ว ไม่เป็นไรน้องพี่ให้ฟรีหนึ่ง โอ้ ไม่เป็นไรครับพี่ ผม ไม่อยากได้ของฟรีครับ โอ้ เป็นเด็กดีนะเราดิ ผมขอกลับบ้านก่อนนะครับพี่ จ้า โอกาสหน้าค่อยมาซื้อใหม่นะน้อง โอเคครับ จ้า เฮ้ย ถึงบ้านสักที เอาขนมไปดีกว่า นี่ ครับพี่วัน พี่ซื้อแซนด์วิชให้ ขอบคุณครับพี่ ครับ น้องมากินดีๆ อึ๊บ อร่อยไหมน้อง อร่อยค่ะ พี่รักน้อง หนูรักพี่นะคะ พี่ก็รักน้องครับ เออ พี่ขอโทษนะ พี่พูดผิดไปหน่อย เผลอพูดขาไป ไม่เป็นไรค่ะ ครับ เรารักกัน เราเป็นพี่น้องกัน เราก็ต้องรักกัน พี่แวง เรามา มานอนกันเถอะ โอเคครับ ได้เลย มานอน มานอน มา มา พี่ก่อนเลย พี่ขอก่อนเลย เอ๊ะ ขอโทษค่ะพี่ เล่นมุกนี้ก็ตลกดีนะ พูดผิดไปบ้าง ขอโทษนะคะ พูดผิดไปบ้างต้องขออภัยนะคะ ว่าลิ้นไก่ไม่เข้าปากลิ้นนะคะ พี่ขอกอดนั่งทีพี่ขอหอมทีหึหึอืมชื่นใจจริงเลย น้องสาวของพี่ สาว ขอโทษนะคะพูดผิดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้น้องแมวขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากให้เราไปทำละครสั้นอะไรก็คอมเมนต์นะคะ อาจจะพูดไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปแล้ว